ร้านอัคคีค่ะเป็นร้านอาหารไทยโบราณ
ที่พามา ร้านเนี้ยเชฟเขาพัฒนาหรือว่าคิดสูตรอะมาจากตำรับโบราณ
ใช่ค่ะ
ถ้าตามคอนเซปต์นะก็คือว่าไม่มีอุปกรณ์ไฟฟ้าที่เยอะแยะมากมายจะใช้แค่แบบเตาแก๊สกับเตาถ่าน แรงทุกจานนะบอกตรงคือกินแล้วรู้สึกแบบจี๊ดอะ
เฮ้ยด้วงเด็ดสระตีฟอง
มันพองนะ
กรอบนอกข้างในกวง
มีใบมะกรูดซอยแบบบางๆเนี่ยใบมะกรูดเนี่ยถ้าเข้าใจผิดอาจจะไม่ใช่ใบมะกรูด เก่งนะออเดอร์ได้ดี
เขาเก่งเขาเก่งเขาเก่งจ้า
วันนี้นะครับเชฟน่านนัดกับเชฟเนทเอาไว้นะว่าจะมาชิมอาหารแบบที่ร้านพิเศษเลยนะฮะเชฟเนทบอกว่าร้านนี้เป็นร้านที่เขา พัฒนาสูตรออกมาจากตำรับโบราณที่เป็นตำรับเก่าแก่แล้วพยายามทำให้มันคงความดั้งเดิมตอนนี้สายแล้วอ่ะเชฟเนทจะด่าไหมเนี่ยไปลูกอยู่ข้างในครับ มาแล้วครับสวัสดีครับฮัลโหล
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ
สวัสดีทุกคนด้วยวันนี้
สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนค่ะ
มาสายต้องขออภัยด้วยนะครับวันนี้ร้านอะไรอ่ะที่พามาเนี่ย
ค่ะ ร้านอัคคีค่ะเป็นร้านอาหารไทยโบราณน่ากินมากแล้ว
มีคอนเซปต์นะครับเพราะว่าอันนี้จริงๆไม่ได้หลงกลมากับเชฟได้ง่ายๆเพราะว่าวันนี้เชฟเนทโฆษณามาอย่างดีบอกว่าร้านเนี้ยเชฟเขาพัฒนาหรือว่าคิดสูตรอะมาจากตำรับโบราณ
มีคอนเซ็ปต์ ใช่ค่ะก็คือเป็นตำราโบราณแบบตามหนังสือแบบสมัยก่อนที่แบบว่าหน่วยทุกอย่างยังเป็นบาทยังเป็นแบบกำมืออะไรอย่างเงี้ย
จริงๆเขาต้องเอามาจากลายมือก่อนเนาะแล้วค่อยเอามาบรรตัดพิมพ์อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมแต่จริงๆเราอยากมาดูว่ากระบวนการในการที่จะทำสูตรที่เป็นสูตรโบราณในหนังสือออกมาเป็นจานอาหารอ่ะมันจะออกมาเป็นยังไงใช่
ใช่ใช่ ค่อยมาจัดพิมพ์ อ่าฮะ ใช่ถูกต้องร้านนี้ค่ะต้องเดินเข้าไปอีกนิดนึง
อ๋อมันมีสองอันนะครับไปร้านนี้ร้านนี้ร้านนี้ ต้องบอกคนอย่างนี้นะครับอันนี้มันคือตำราอาหารโบราณคนที่มีปัญญาทำตำราอาหารในสมัยโบราณอ่ะคือราชนิกูลคนที่อยู่ในวังเท่านั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะสังเกตได้เลยว่ามันเป็นตำราอาหารชาววังเพราะฉะนั้นเนี่ยคือไอ้ความละเอียดอ่อนหรือกระบวนการทำอาหารเนี่ยมันเกิดขึ้นในวังจากอาหารในวังค่อยกลายมาเป็นอาหารของในบ้านทีหลังยิ่งตำราโบราณเท่าไหร่ ยิ่งไม่มีหน่วยวัดที่เป็นมาตรฐานสากลเท่านั้นมาตรฐานสากลคืออะไรช้อนโต๊ะช้อนชากรัมใช่ไหมพี่เนท
ใช่ใช่
ซึ่งสมัยก่อนอ่ะเขาไม่ได้คิดอย่างนั้นประเด็นคือทำได้ยังไง
บาทนี่คือน้ำหนักเท่ากับเหรียญบาทป่ะอันนี้เดามั่วๆไม่รู้ที่มันมีตาชั่งแบบ
ไม่น่านะแล้วเหรียญบาทสมัยก่อนกับเหรียญบาทสมัยนี้มันก็ไม่เหมือนกันไหม
สองข้าง ใช่ <laughs> มั่วไม่รู้
งง แกงฟักทองมันปูคือเมนูที่เราจะกินในวันนี้นะครับซึ่งปกติเราจะเจอแกงฟักทองแหละที่นี่เขาก็จะตำเครื่องแกงเองวันต่อวันเนาะแต่ว่าเวลาเอามาแกงกับมันปูเนี่ยอันเนี้ยเป็นอะไรที่ยังจินตนาการไม่ออกว่า เอ๊ะยังไงนะเป็นปูทะเลด้วยนะครับตามสูตรเนี่ยแล้วก็มีสัดส่วนของเครื่องแกงครบทีเดียว ต้องมาลองกันดูนะฮะ ดูดิเขาใช้เตาถ่านนะครับกับตามชื่ออัคคีของเขาอะถ้าตามคอนเซปต์นะก็คือว่าไม่มีอุปกรณ์ไฟฟ้าที่เยอะแยะมากมาย จะใช้แค่แบบเตาแก๊สกับเตาถ่านที่เหลือมันจะเป็นแบบเตาซึ้งนึ่งหรือว่าครกสำหรับตำอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบพวกปิ้งย่างตามสไตล์อาหารไทยที่ไม่กลิ่นหอมเนาะ นี่ ปกติเราจะเจอแตงโมปลาแห้งใช่ป่ะเนี่ยหอมเจียวนี่มันเป็นคู่กันอยู่แล้วแต่ว่าแบบ วันนี้ก็เป็นสับปะรดว่ะแล้วก็ข้าวผัดอะคิโลที่เขาบอก หอมกิโลเนาะ
กิโลกับกลิ่นปลาช่อน อร่อยเขาบอกว่าปรับ palate
มาแล้วพี่เนทอันนี้เป็นเมี่ยงมังคุดดอกดาราก็พอจะเดาออกได้แต่ว่าน่าจะหอม มันคือปูมันดีเนาะ
จัดจ้าน
อร่อยมากรู้สึกว่า เรารู้สึกน้ำเมี่ยงมันอร่อยแหละแต่ว่ามันอาจจะกลบแบบความเป็นมังคุดไปนิดนึง
อืม อืม
นิดเดียวแต่ว่าความจัดจ้านความสัมผัสที่มันแบบกรอบบ้างหอมบ้างมันดีมี
อืม
ใบมะกรูดซอยแบบบางๆเนี่ยใบมะกรูดเนี่ย ถ้าเข้าใจผิดอาจจะไม่ใช่ใบมะกรูด อันที่สองนะครับอันนี้เป็น
รสชาติที่อร่อย
signature ของเขาทองแผ่นหน้าไก่ เป็น แป้งทองม้วนน่าจะทำมาเป็นแบบ ทาโก้เนาะกรอบๆสไตล์
ใช่ present แบบทาโก้ มันมีสองไส้จำได้ละข้างล่างเป็นไก่ฉีกอะข้างบนเป็นไก่เหรอที่ผัดกับเครื่องแกงกับผงกะหรี่อะมันก็เลยรสมันจะ balance กันอะเพราะข้างบนมันรสจัดมาก
มีความพะแนงไหม
อ่ะใช่ใช่ใช่อืม
นิดนึงเนาะ มีความพะแนงนิดนึงแต่ว่าพอมากินกับทองม้วนกรอบนี่แบบคือเราชอบของกรอบต้องบอกอย่างนี้เชฟหน้าชอบของกรอบเพราะฉะนั้นเนี่ย
เช็คอิน อืม
อะไรก็ตามที่แบบรสชาติจัดมีความหอมสมุนไพรสดของไทยนะแล้วมีคันชี่หรือมีสัมผัสกรอบเนี่ยเราจะชอบ
อืม
นี่แหละ สำรับกับข้าวที่มันครบอ่ะเนาะมันมีแกงกะทิแล้วก็มีแบบยำสไตล์แบบจัดๆแล้วก็
น้ำพริกแมงมันคือแมงมันอยู่ข้างบนข้างล่างเป็นน้ำพริก
น้ำพริก จัดมากเข้มข้นสุดๆแล้วความเก่งของคนสมัยก่อนคือว่าเขาเอาฟักทองมาเบรกความเผ็ดอ่ะนี่อร่อยนี่อร่อยจัดจ้านนะจัดจ้านมาก
เอาจริงๆไม่เคยกินแกงคั่วใส่ฟักทองอะอร่อยดีเหมือนกันนะมันเป็นความหวานแบบคาร์บที่อยู่ในแกงอะไม่เคยกินอะหวานปูกับฟักทอง นี่เราจะกินน้ำพริกแมงมันนะคะ เราก็ตามด้วยด้วงมะพร้าวตามกันไป เป็นรสที่ชอบเลย คือมันกับเค็มแล้วมันหอมอะ หอมไอ้พวกแมงเหล่านี้ที่ชอบคือมันไม่ใช่น้ำพริกที่หวานเพราะมันเป็นเหมือนเบสน้ำพริกหนุ่มอะนึกออกไหม
อ๋อ
ใช่มันเป็นเบสน้ำพริกหนุ่มเฮ้ยด้วงเด็ดสระตีฟอง
เออพองนะ
กรอบนอกข้างในกลวงแล้วก็มัน
กินแมงมันก่อนนะ กรอบ ไม่กิน กลิ่นของมันอ่ะ ไส้ละลายหายไปหมดแล้วครับ ปรุงกลวงอ่ะ ด้วงมันกลวงก็เลยเอาน้ำพริกใส่นะ
เอาพล่านะจะได้ครบเรื่องของดิบขอให้บอกเราค่ะพล่านะคะพล่านี่ต้องดิบอยู่แล้วจะกุ้งจะปลาแต่นี่คือเป็นปลาช่อนดิบนะคะ
เป็นปลาช่อนทะเลนะ
เออช่อนทะเลลืมบอกอันนี้ขอกินเพียวๆก่อนนะไม่เอาข้าว
เออ ร้านนี้ต้องจัดแน่นอนใช่ปะ
อืมใช่ใช่อืม
รสชาติอ่ะเออกะว่าเขาต้องจัดแน่นอนเขาบอกว่าเขามีแบบคราฟต์เบียร์เพราะว่าชุมชนแถวเนี้ยมันเป็นชุมชนนนทบุรีที่เขามีความแข็งแรงเรื่องคราฟต์เบียร์
อืม อ๋อเหรอคะอืม
ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ย อาหารเขาก็เลยจัดเพื่อคู่กันก
อืมอืมเออเข้าใจัได้เข้าใจได้
บเบียร์ เออ
พี่ว่าเขาใส่กะทิป่ะเพราะมันมีความ
พี่ว่าไม่น่าใส่แต่ว่าพี่ว่าถั่วเนี่ยมีผลกับการทำให้สัมผัสมันอยู่กับตัวปลา
อืม
โดยที่น้ำมัน ไม่เหลวแบบเหมือนน้ำยำที่มันใสๆอ่ะเผ็ดอยู่เหมือนกันนะแรงทุกจานนะบอกตรง
อ๋อ เออ
คือกินแล้วรู้สึกแบบจี๊ดอ่ะคือ อันนี้ชอบส่วนตัวนะคะคือเชฟน่าจะชอบสมุนไพรสดมากๆแล้วอาหารไทยอ่ะเสน่ห์เรารู้สึกว่ามันอยู่ที่เนี่ยแหละเราจะไม่เขี่ยเลยนะ
อืม
สะระแหน่พวกกะเพราใบมะกรูดเนี่ยเราจะรู้สึกว่ามันหอมอ่ะ เออแล้วที่เนี่ยเขาใช้เก่ง
อืมใช่
ไม่ชอบเมนูไหน
เราชอบน้ำพริกแมงมันนะคะกินกับด้วงนี่อย่างนี้เลยอร่อยมาก
ทำให้ดูแบบนี้แบบนี้พี่เนทบอกแบบนี้
ผักอะค่ะ
น้ำพริกแมงมันกับด้วง
อืม
แบบนี้ จริงต้องบอกว่าที่ชอบอันดับแรกเลยคือรู้สึกเราเลือกเมนูถูกสำหรับอาหารต่างๆที่เรากินในวันเนี้ยว่า มันแบบ combination มันเป็นอย่างที่เราชอบ
อืม
มันมีทั้งแกงกะทิมันมีทั้งปลายำมันมีทั้งน้ำพริกเออรู้สึกว่าแบบถ้าเราจะออกแบบจานอาหารอาหารไทยให้กับที่บ้านอ่ะเออเราคงจำเรื่องเนี้ยไปแล้วไปลองดูว่าแบบรสชาติมันจะได้สมดุลอะไรแบบนี้หรือเปล่า รู้สึกเก่งนะ ออเดอร์ได้ดี
เขาเก่งเขาเก่งเขาเก่งจ้า
เคยมีเมนูไหนที่ไม่เคยกินไหมที่ทำ
ส่วนใหญ่ไม่เคยครับเพราะว่า
อ๋อ
เราก็ดูตามสูตรเอาว่าพริกแกงใส่
อ่า
วัตถุดิบประมาณนี้คือแกงเผ็ดนะแกงเขียวหวานแกงระแวง บางทีเขาไม่ได้เขียน บอกว่ามันคือแกงเผ็ด
อืม
เขาเขียนให้แกงเฉย
เออ อร่อยมากเลยครับ
อร่อย
ขอบคุณนะ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับเดี๋ยวมีของหวานอีกนะครับ
อันนี้เป็นน้อยหน่าน้ำกะทิจะบอกว่าน้อยหน่ามันตามฤดูกาลเนาะมันอยู่ในฤดูนี้พอดีแล้วก็จริงๆเราเป็นคนชอบน้อยหน่าแล้วน้อยหน่าเขาขาวๆอ่ะ
ใช่ใช่
อืมเค็มดี
อืม
ตอนแรกอ่ะเรา เมื่อกี้แอบจินตนาการว่าแบบ
อืม อืม
เอ๊ะมันจะเลี่ยนไหมวะอะไรเงี้ยแต่มันไม่นะ
เออมันเปรี้ยวไหม มันมีอมเปรี้ยวนิดนึง
มันมีความมันแหละแต่ว่ามันมีความแบบเบาของน้อยหน่าอยู่ด้วย
อืม
คือเขากล้าที่จะทำให้มันเค็มอ่ะ
อืม
มันไม่ใช่หวานแล้วเค็มปลายอ่ะ
อืม
มันคือเค็มนำ
แล้วเขามีเนี่ยค่ะขนมดอกจอก ให้กินแกล้ม นุ่มนวลกับกรอบกินด้วยกัน
ใครอยากทดลองมากินอาหารไทยที่แบบได้ตำรับมาจากตำราโบราณเนาะแล้วก็มาทดลองอาหารไทยที่อาจจะไม่เคยกินมาก่อนไม่เคยเห็นมาก่อนบอกว่าเชฟที่นี่เนี่ยรสมือดีแล้วก็พิถีพิถันมากนะในกระบวนการทำไม่ว่าจะเป็นเครื่องแกงกะทิหรือว่าแบบวัตถุดิบของสดที่ใช้เนี่ยรู้สึกเปิดโลกนะเรารู้สึกสนุกกับอาหารที่กินในวันนี้แล้วรู้สึกว้าวกับรสชาติที่เราแบบเชฟเขาก็แบบเก่งที่ดีไซน์ออกมาเป็นแบบนี้ได้เนาะถือว่าเชฟน่านแนะนำนะครับต้องขอบคุณเชฟเล็บด้วยที่อุตส่าห์
อืม
พามาร้านอัคคีร้านนี้นะครับ